สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง โลกตระการตา ของคนเขลา ท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้อันตรการ ดุจราชรถ ที่พวกคนเขลาหมกอยู่ แต่ผู้รู้ หาข้องอยู่ไม่ สรรพสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในโลก ไม่ว่า จะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ต่างอยู่บนพื้นฐานของความจริงทั้งสิ้น คือไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมทุกวินาที และก็สูญสลายในที่สุด ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เราควรแสวงหาของจริง ที่จะนำความสุขที่แท้จริง มาให้แก่เรา นั่นคือ กายธรรมที่มีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ที่ทุกคนสามารถเข้าถึง ได้ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุตกนิกายธรรมบทว่า ท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้ อันตรการดุจราชรถ ที่พวกคนเขลาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ โลกใบนี้เหมือนละครโรงใหญ่ มีนักแสดงมากมายทั้งเด็กหนุ่มสาว และคนชรา บางครั้ง ในคนคนเดียวกัน ก็แสดงได้หลายบท เป็นทั้งคนดีและคนไม่ดี ขึ้นอยู่กับความชอบใจที่อยากเป็น แม้ตัวเราบางครั้ง ก็อยาก ทำความดี บางทีไม่อยากทำบาปอกุศล หรือบางที ก็อยากอยู่เฉยๆเราสังเกตได้ว่า ถ้ายามใดที่เรา ใสสะอาดบริสุทธิ์ มีความคิด คำพูด และการกระทำที่ดี ยามนั้นเราจะสวมบทบาทของฝ่าย กุศลธรรมเมื่อเรา ลึกย้อนกลับมาดูภาพแห่งการสร้างความดี เราจะมีแต่ความปลื้มใจ แต่บางทีเมื่อมีบาปอกุศลเข้ามาแทรก ทำให้ใจเราขุ่นมัว แล้วเผลอไปแสดงบทบาทของบุคคล ที่ทำสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งกว่าจะรู้ตัวว่าผิดพลาด ก็อาจสายเกินแก้แล้ว ต้องเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสในอบายภูมิ นักปราชญ์บัณฑิตมองเห็นความเป็นจริงของโลก และชีวิตเช่นนี้ จึงไม่ติดข้องอยู่ในโลก โดยเฉพาะเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์สามารถอาศัยโลกอันตรการนี้เป็นฐานที่ตั้งสำหรับสั่งสมบุญบารมี เพื่อพัฒนาคุณภาพของชีวิตให้สูงขึ้น แม้จะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับชาวโลกทั่วไป แต่ก็ไม่หลงไหลเพลิดเพลิน ติดข้องอยู่กับโลกกับวัตถุไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต พยายามยกจิตใจให้สูงขึ้น จนกว่าจะบรรลุโลกุตตรธรรม มีชีวิตที่อยู่ในโลกเช่นเดียวกับพระอริยเจ้า และพระอรหันต์ผู้พ้นแล้วทั้งหลาย ดังเช่นเรื่องของยสกุลบุตร ผู้เบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส แม้จะมีชีวิตที่พรั่งพร้อม ด้วยเบญจกามคุณห้า มีปราสาทสวยงามใหญ่โตโอฬาร แต่กลับไม่ยินดีในสมบัติเหล่านั้น ท่านพิจารณาเห็นว่า นี่คือโลกามิส เหยื่อล่อทำให้หลงติดอยู่ในโลก เหมือนปลาที่ถูกล่อด้วยเหยื่อให้เข้าไปติดเบ็ด โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเข้าสู่ความตาย ยสกุลบุตรพิจารณาเห็นความเป็นจริงของชีวิต ถึงกับเปล่งอุทานรำพึงรำพันขึ้นว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ คืนหนึ่ง ท่านตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นเหล่าข้าทาสบริวารกำลังนอนหลับ เสื้อผ้าหลุดลุ่ย ดูไม่งาม บางคนนอนกรนบ้าง ก็ละเมอ ภาพต่างๆเหล่านั้นปรากฏต่อสายตาของยสกุลบุตร ประดุจป่าช้าผีดิบที่น่าเกลียดน่าขยะแขยง เพราะสัญญาเก่าที่ท่านเคยสั่งสม อสุภกรรมฐานมาหลายภพหลายชาติ ทำให้ได้ อสุภสัญญา ภาพที่ข้าทาสบริวาร นอนระเกะระกะ หัวไปทางเท้าไปทาง เป็นภาพที่นำมาซึ่งความสลดสังเวช ทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อเบื่อหน่ายจิตจึงคลายจากความกำหนัดยินดี ท่านจึงตัดสินใจ ออกจากคฤหัสถ์ที่ใหญ่โตมโหฬารนั้นทันที ก่อนรุ่งอรุณ ยสกุลบุตร เดินไปพลาง ก็รำพึงรำพันไปพลางว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ อยากจะไปแสวงหาสถานที่ที่ไม่วุ่นวาย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน จึงเดินไปเรื่อยๆ เข้าไปในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พวกเทวดารู้ว่า ท่านเป็นผู้มีบุญ อยากได้บุญใหญ่กับท่าน ผู้กำลังแสวงหาทางหลุดพ้น จึงช่วยกัน ป้องกันอันตรายต่างๆให้ท่าน เดินทางโดยปลอดภัย จนกว่าจะไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เช้าวันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตร เข้ามาในข่ายพระญาณ ทรงรู้ว่า วันนี้ ผู้มีบุญ จะมาหาพระองค์ จึงเสด็จจงกรม อยู่ในป่าเพื่อรอคอยการมาของ ท่าน ขณะนั้นเองยสกุลบุตรเดินตรงเข้าไปในบริเวณนั้น พร้อมกับเปล่งอุทานให้พระผู้มีพระเจ้า ได้ยินว่า ท่านผู้เจริญ ที่นี่ วุ่นวายที่นี่ขัดข้องหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนยสะที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง มาเถิดยสะ เราจะแสดงธรรมแก่เธอ ทันทีที่ยสกุลบุตร ได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง ท่านร่าเริงบันเทิงใจ เหมือนปลาในหนองน้ำที่แห้งขอด ดีดตัวขึ้นรับสายฝนที่ตกลงมาให้ความชุ่มฉ่ำท่านถอดรองเท้าทองพลางเข้าไปถวายบังคม พระผู้มีพระเจ้า แล้วนั่งฟังพระธรรมจากพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมอย่างยิ่ง พระผู้มีพระเจ้าทรงแสดง อนุปุพพิกถา คือตรัสถึง การให้ทานว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะเป็นการขจัดความตระหนี่ออกจากใจ จะได้เป็นบุญกุศลติดตัวตามข้ามภพข้ามชาติ เกิดมากี่ภพกี่ชาติ จะได้ไม่ต้องลำบากในการทำมาหากิน จะได้สร้างบารมี ได้อย่างสะดวกสบาย แล้วจึงตรัสเรื่องการรักษาศีล ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งมวล ที่จะทำให้มีความสุข ความบริสุทธิ์ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า จากนั้นทรงตรัสว่า เมื่อเราให้ทานรักษาศีลเป็นประจำแล้ว จะเป็นเหตุให้ไปสวรรค์ ซึ่งถ้ามีบุญมาก ก็เลือกเกิดได้ว่า จะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ตุสิตา นิมมานรดี ปรนิมมิสวัตตี เป็นสุข ที่ยิ่งกว่าความสุขในโลกมนุษย์นี้มากมายหลายเท่านัก ถึงกาลนั้นพระองค์ยังชี้ให้เห็นว่า เหล่าเทวดาที่เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ ก็ยังตกอยู่อำนาจของกิเลส คือเบญจกามคุณเช่นกัน ยังพัวพันอยู่ด้วยรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ มีโทสะ โลภะ โมหะ บีบบังคับอยู่ เมื่อถึงคราวหมดบุญก็ต้องจุติไปเกิดเป็นอย่างอื่น ตามกำลังบุญ เพราะฉะนั้นที่สรรพสัตว์พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ก็เพราะมัวยึดติดอยู่ในเบญจกามคุณ ซึ่ง เป็นธรรมเครื่อง เนิ่นช้า ซึ่งทำให้สรรพสัตว์หลงไหลเพลิดเพลินและประมาท ในการแสวงหาหนทางพระนิพพาน เมื่อยสกุลบุตรส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ท่านเกิดปัญญาเห็นแจ้งไปตามความเป็นจริง เกิดความเบื่อหน่ายในกามทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงรู้ว่ายสะมีใจผ่องแผ้วดีแล้ว จึงทรงชี้หนทางที่จะออกจากเบญจกามคุณว่า บรรพชาเป็นทางปลอดโปร่ง เป็นวิธีการที่จะทำให้สงบจากกามคุณทั้งหลาย เมื่อใจหยุดนิ่ง ย่อมไม่มีสิ่งใดจะมาทำให้ใจหวั่นไหว ใจจะมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จากนั้นพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนมีทุกข์ทั้งนั้น สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือความอยากไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา การจะดับตัณหา ความทะเยอทะยานอยากเหล่านั้นได้ ใจต้องหยุด เรียกว่านิโรธ แปลว่าดับได้ แปลว่าหยุดก็ได้ เมื่อหยุดใจได้ถูกส่วน มรรคมีองค์แปดประกอบเข้ากันเข้า รวมกันเป็นดวงใส บังเกิดเป็นดวงสว่างไสว เรียกว่าปฐมมรรค เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกาย เป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ท่านยสะดำเนินจิตเข้าสู่ในไปเรื่อย ท่านรู้เองเห็นเองว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ต่อมาเมื่อได้ฟังธรรมซ้ำอีกครั้ง ในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เราจะเห็นได้ว่านักปราชญ์บัณฑิตต่างมีความคิดที่จะออกจากทุกข์กันเช่นนั้น คือคิดว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ถึงเข้าความสุขที่แท้จริง แล้วจึงหาทางออกจากโลกามิส ซึ่งเป็นเหยื่อล่อของพยามาร ที่มาล่อให้ยึดติดกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ จนทำให้ละเลยที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ละเลยการสร้างบารมี หรือไม่ใส่ใจที่จะทำความดี ให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา เพราะคิดเพียงว่า ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ความเป็นจริงมันเป็นเพียงแค่ความเพลิดเพลินเท่านั้น ยังสุขไม่จริง ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะตราบใดที่ใจยังไม่หยุด ยังไม่ได้ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ชีวิตย่อมไม่ปลอดภัย เราจึงประมาทไม่ได้ ดังนั้น อย่าปล่อยให้วันคืนผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ไม่มีแก่นสาระ แก่นสาร อย่ามัวหลงไหลเพลิดเพลินกับกระแสโลก ซึ่งนับวันจะมีเครื่องล่อตาล่อใจเพิ่มมากขึ้น ทำให้ใจหลุดจากศูนย์กลางกาย เราจะต้องทำชีวิตให้มีคุณค่า เพราะชีวิตของเรามีความสำคัญต่อโลก เรายังมีภารกิจที่จะต้องทำอีกมากมาย ภารกิจหลักคือทำใจให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งมวล จะได้ไปแนะนำสั่งสอนให้มวลมนุษยชาติทุกคนเข้าถึงธรรม และเผยแผ่วิชาธรรมไปทั่วโลก ให้ทุกๆคนตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวัน อย่าได้เกียจคร้านในการทำภารกิจหลักของตนเองให้สมบูรณ์ หมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จนกว่าจะเข้าถึงธรรมกันทุกคน ครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ